สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะพาทุกคนนะคะ ไปทำ Tax refund กันที่สนามบินเกาหลีค่ะ ที่นี่คือสนามบินอินชอนนะคะ ทุกคน ทุกคนมาเที่ยวต่างประเทศยังไงทุกคนก็ต้องช้อปปิ้งอยู่แล้วใช่ไหมคะ ร้านที่ทุกคนไปซื้อต้องถามเขาก่อนนะว่ามี tax free หรือ tax refund ไหม ถ้ามี tax free เขาจะลดให้ที่ร้านเลยค่ะ แต่ถ้ามี tax refund เราต้องมา refund ที่สนามบินเองนะ พอถึงสนามบินนะคะ ให้ทุกคนมองหาตู้สีฟ้าค่ะ เพื่อทำรายการก่อนเข้าตมนะ พอเราหาตู้สีฟ้าเจอแล้วเราก็กดภาษาไทยเลยค่ะทุกคน พอเรากดแล้วเราก็ใส่พาสปอร์ตแล้วก็สแกน QR code ใน Tax refund ได้เลยค่ะ พอสแกนเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นเลยว่าเราจะได้เงินคืนเท่าไหร่ พอเราสแกนเสร็จแล้วเราก็กดว่ารับเงินสดค่ะ เมื่อทุกคนผ่านตมแล้ว ให้ทุกคนไปรับที่เคาน์เตอร์ Tax refund gate 28 นะคะทุกคน สำหรับคนที่สแกน QR code ในใบเสร็จไม่ได้ สามารถไปติดต่อหน้าเคาน์เตอร์ที่ Tax refund ได้เลยค่ะ
เราก็ได้มาแล้วค่ะเด็กเด็ก <laughs> Tax refund
Tax refund นะคะ นี่ได้มาเท่าไหร่ลูก
ได้มา3,000วอนคือเราตอนแรกเราติดในตู้เนี่ย เราติดอันนี้ได้ใช่ไหม
ไหนอันไหนอ่ะ
เราติดในนี้ได้ แต่ว่าเราติดอันนี้ไม่ได้ ถ้าใครติดไม่ได้ก็ให้มาทำในเคาน์เตอร์ดีกว่า เขาจะได้พิมพ์ให้
ค่ะ
เพราะว่าบางทีแบบตัวสแกนมันอาจจะจางหรือว่าอะไรหายไป
ใช่
ก็ให้เขาสแกนเราจะได้
อ่า
3,000วอน
ตอนนี้ได้3,000นะจ๊ะ โอเค
Easy tax refund
นี่ค่ะ ตรงนี้ค่ะ มองก่อน
น้ำลายกระเด็น
นี่นะคะ นี่ค่ะ